ผลิตภัณฑ์ปีโป้กัมมี่ปีโป้กัมมี่เคี้ยวสนุกเคี้ยวอร่อย
ได้เห็นภาพรวมร้านเด็ดในแต่ละเมนูอาหารกันไปแล้ว รอบนี้ก็มาถึงเวลาที่เราจะได้มาเห็นหน้าตาผู้เข้าแข่งขันเด็ดเด็ดเดือดเดือดของเรากันบ้างครับ ต้องบอกเลยครับว่ามากันหลากหลายอาชีพมากๆ อย่างที่พิธีกร2คนของเราย้ำอยู่เสมอนั่นแหละครับ ว่าสมัครกันมาได้เลย ทุกเพศทุกวัยขอแค่รักในการกินก็พอ กินให้winแล้วฟินกันยกแก๊งได้เลย
วินมอเตอร์ไซค์จากคลองเตย มาเลยโอ้โหบอดี้การ์ดอีกแล้วเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
ไม่พูดเยอะเจ็บคอ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมาอร่อยมาอร่อย
หมดชามแล้ว
รถไฟฟ้าปลาเค็มนี่ดูละลายเข้าไปทั่วเลยนะฮะเนี่ย
เรื่อยๆเหมือนเดิมไหมเรื่อยๆแต่อื่นแล้วนะแต่พอไปต่อได้นิดนิดหน่อย
เราพยายามมาตั้งเยอะนะพี่
มันไปไม่ไหวแล้วไปไม่ไหวแล้ว
นิดนึงเร็ว
ใจเสียว่ะ
ผมเอาอยู่เนี่ยแหละพี่แต่มันเกินไม่ลงนะพี่
ทำไมกระเป๋าตุงๆเวลาเอาอะไรมา
เปล่าไม่มีครับพี่ไม่มีของครับ
เหรอเอาดีๆ
ครับผม
ทำไมมันตุงๆอ่ะ
พี่
เฮ้ย
เบาอะไรใจเย็นๆมาแข่งกิน
ใจเย็นๆอะไรพกอะไร
ช้อนนะพี่ช้อน
โอ้โห
ช้อนส่วนตัวด้วยถามเจนิดนึงวันนี้นะครับอยากจะขิงเพื่อนยังไงมั่งกับสองคน
ถ้าจะขิงอะไม่มีนะครับแต่ถ้าจะกวนอะระวังตัวไว้ให้ดี
เอ้ย
กินแพ้อะผมไม่กลัวแพ้แต่ถ้ากวนอะผมที่หนึ่ง มากวน
ก็คือมากวน
แต่ถ้าชนะก็ไม่แน่
รับเพื่อนเขาหน่อย
เอาขโมยร้านหมดเลยหมดเลย
ฝั่งผู้เข้าแข่งขันไหม
ก็ถ้าหมูหมดครับก็เตรียมกินหมูฝั่งนู้นได้เลย
เป็นถ้าพี่เป็นคนฝั่งนั้นนะที่เดินมาต่อย
ชื่อได้กินสดๆตรงนี้
เฮ้ยแต่เขามาข่มเลยนะเขามาข่มเลยนะสองอันนี้ไม่ธรรมดานะบอสมีอะไรอยากข่มฝั่งนู้นไหม
ก็พูดน้อยแต่ก็กินเยอะ
อะไรอยากฝากบอกเจ้าบ้านเขาหน่อยไหม
มีพี่เมื่อกี้ผมได้ยินเลยว่าเขาจะกินหมูถ้าหมูหมดจะกินพวกผมใช่ไหม บอกเลยครับระวังจะเป็นหมูให้พวกผมกินมากกว่านะครับ
เรื่องเมนูนี้มาเหมือนรู้ว่าจะโดนเชือดโดนกินไง
ไม่ยุติธรรม
เอาแค่หมดเลยอ่ะ action นั่นเองพี่ โจ๊กอยากฝากบอกอะไรอ่ะ
วันนี้คือผมไม่ได้ใส่เข็มขัดมา มีอยากได้เข็มขัดมออื่นนะครับ อยากได้มอของการค้าด้วยครับ มีแค่หวีที่เอาผมลงนะครับ
มีแค่รีบที่เอาผมลงอะครับ
กินไป
ไปขอโทษ
แห้งเดียวหมดไป
ขอโทษ
ไปเดียวหมดไป
โต๊ะเป็นไง
ดูไว้พี่ดูไว้
อันนี้ดูไว้อันนี้นะ พอบอสกินเลยไอ้โจ๊ก
ไอ้นี่นั่งน้ำมูกไหล
โจ๊กนะบอกโอ้โห
เฮ้ย อุ้ยเป็นไง
มีอะไรอยากบอกไหมสักสองพยางค์
เยี่ยมจริงจริง เยี่ยมจริง
ปกติทานเก่งมากค่ะ โดยเฉพาะข้าวหลามนี่ทานเป็นกระบอกกระบอกเลยค่ะ นี่เตรียมตัวมาก็คือไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่ก่อนโควิดค่ะ
นานมากเลยประมาณ 3 ปี
ใช่ค่ะ เพื่อจะมารายการนี้ รูปร่างจะบอบบาง
เหรอครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
แบบนี้อุ้มหลาย
เอาคัดด้วย
เราเล่นเราเล่นเราเล่นอ่ะครับฝากหน่อย
ถึงรูปร่างจะไม่ใหญ่ แต่กระเพาะไซส์จัมโบ้
โอ้โห
ชอบทานข้าวหลามมากเลยค่ะ
เคยกินพร้อมกันกี่กระบอกครับ
อุ้ยก็แล้วแต่ว่าวันนั้นเรามีเงินเท่าไหร่ ค่ะ20,000 30,000แต่ทุกวันนี้เลิกกินแล้วเพราะเรามีแฟน แฟนชื่อว่าธีรพันธ์แฟนชื่อว่าธีรพันธ์ บางทีก็ทีละ3,000
โอ้ย ทีละ3,000ทีละ
จะบอกให้ว่าดิฉันกินข้าวหลามมาตั้งแต่2ตัวนั้นยังไม่เกิด
จริงเหรอ
เป็นไง
พวกเด็กเมื่อวันซืน
โอ้โหอย่างนี้ดิ
มันยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม
เขาไม่ได้ว่า
จะมาแข่งขันกับกระเทยตัวแม่ของพัทยาบ้าที่สุด
เมื่อสักครู่นี้คุณเจนนี่หว่องเนี่ยเขาขิงไว้เยอะมากเลย
คนไหนอะคะคนป้าหัวฟูๆหยิกๆแล้วหรอคะ ใช่ไหมคะ เมื่อกี้เดินสวนออกมานี่ก็เขามาทำอะไรร้านข้าวหลามอ่ะ อีป้าแก่อะไรไม่รู้ว่า ใส่ชุดแดงอ่ะ
ไม่อยู่ในสายตา
ตายแล้ว
ต้องมาทวงมาทูอะไรอย่างงี้ไง
เขาขิงมาเยอะด้วยมีอะไรจะพูดกลับเขาไหมมีอะไรจะแบบตอบกลับเขาไหม
เห็นหนูตัวเล็กขนาดนี้แต่กระเพาะหนูก็ไม่เล็กนะคะ ป้าหัวหยิก
ป้าหัวหยิก อันนี้ออกแนวบูลลี่กันแล้วนะฮะ
เอาแต่มันก็เป็นสีสันของเกม
แพ้ก็แพ้ไปค่ะ ถ้าไม่ไหวก็ไปโรงพยาบาลด้วยกัน
ก็ค่อยๆกินนะลูกเนาะให้เขาอย่าให้เขารู้ว่าเราเป็นพวกไพร่ ชั้นต่ำ ให้กินแบบผู้ดีแบบคุณแม่ค่ะนะคะลูก
ไม่รู้จะพูดอะไรค่ะ เพราะว่าอีกคนหนึ่งเป็นวิญญาณชุดแดงอ่ะ ตาก็บล็อกอะไรก็ไม่รู้นึกว่านกอีมู งงไปหมดเลย
โอ้มันหน้ามากมึงแต่งตัวอะไรเนี่ย
เอาก็เป็นหนูเป็นนางฟ้า
รสชาติเนี่ยก็คือรู้เลยว่าเป็นต้นตำรับนะคะของหนองมน
ขอเพิ่มค่ะ เราก็มีความสุขกับการกิน
คุณแมนดี้
นะเป็นไงฮะ10 นาที
ดูท่าดูข้าวหลามของเขา
ผมกลัวอย่างเดียวนะ
ยังไงฮะ
กลัวเสี้ยนไม้
โอ้ได้ช็อตฮาเลยนะโอ้นะฮะ
เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ชิวๆค่ะพูดเลยค่ะจะกินเยอะแค่ไหนก็ไม่กลัวเพราะเรามีบีทาเก้นชาคอมบูชาค่ะ
เป็นไง
ชาคอมบูชา
เซ็นสัญญาเลยไหมพรีเซนเตอร์คนต่อไป
ได้ค่ะต้องโทรสอบถามต้นสังกัดก่อนนะ
กันเกานะฮะ
ว้ายสุริยะ
แรงมากแม่
ใช่นะฮะ
ขอเพิ่มค่ะ
สุดยอด
หมายถึงขอข้าวหลามนะครับ
ใช่ค่ะพี่
เป็นไงล่ะแต่ก็พร้อมเนอะ
พร้อมค่ะ
สู้ๆนะฮะ
สู้ตายค่ะ
ไอ้ยาไอ้ยา
สองคนต่อมา
ต่อไปพี่
มา
เจนนี่หว่อง
ตายเลยแล้ว
แม่ครับเป็นไงครับ10 นาทีแล้ว
ก็กินได้เรื่อยๆนะคะแต่ข้าวหลามก็อร่อยแต่วิวไม่ค่อยดี
มันยังไงฮะ
ยังไงนะคะ
นั่งอยู่ข้างหมาชิวาว่า
นะชอบไส้ไหนชอบไส้ไหน
ถ้าชอบเหรอคะชอบข้าวเหนียวดำ
ชอบอะไรดำๆเหรอครับผม
อะไรนะคะ
ชอบดำๆเหรอครับ
ดำๆมันจะยาวดี
หมายถึงกระบอกข้าวหลาม
กินมาตลอดกระบอกละ1,500แต่แปลกกระบอกละ1,500มันเอาตู้เย็นไปด้วยดูสิ งงที่สุด
ของหายอีก
เหรียญ10 บาทบนหลังตู้มันก็ไป
ก็ไม่เหลือเก็บเรียบ
ใช่ แต่คนล่าสุดนี่หน้าแปลก
ยังไงฮะ
มันเอาลิปสติกไปด้วย
เฮ้ยมัน
วิกผมก็ไม่เหลือนะ
สุดท้ายได้ลูกสาว
ที่พูดมานี่คือข้าวหลามใช่ไหมคะ
ข้าวหลาม
แต่เขาก็พร้อมนะแต่พูดถึงเดี๋ยวให้เขาเตรียมตัวอีกไม่น้อย10 นาทีเองไม่ต้องรีบนะครับมาคนต่อมาดีกว่า
มาคนสวยของเราโทษทีนี่มีปัญหาอะไรกันในองค์กรหรือเปล่าครับผม
ไม่มี
ไม่ต้องมาเรียกฉันแม่ฉันไม่เคยมีลูกเป็นปลาหมอสี
ยังยืนยันคำเดิมค่ะกระเทยพัทยารักกันดี
นั่น
ครับแต่ที่ผมเห็นมันไม่ใช่ ถามความรู้สึกนะครับทำไมวันนี้ถึงตัดสินใจมาแข่งครับ
ใจสั่งมา
เฮ้ย แล้วพี่เดินทางมายังไงครับวันนี้
มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
เฮ้ยพอได้มาแล้วรู้สึกไงฮะ
14 อีกครั้ง
เฮ้ยจุดมุ่งหมายในการแข่งขันของพี่วันนี้คืออะไรฮะ
ผู้ชนะ
เฮ้ย
แล้วจะชนะจะพาใครมาฟินฮะ
แม่
เฮ้ย
เหมือนจะโปรโมทเพลงตัวเองนะ รู้สึกอย่างนั้นน่ะ
ครับผม
นี่เราเห็นแล้วนะ
เป็นยังไงล่ะครับ แต่ละคนที่เราเลือกมาให้ดูกันเรียกได้ว่าเจ๋งแจ๋วครบเครื่องกันทุกคนเลยจริงๆ ทั้งเรื่องกินเรื่อง skill ปากการ bluff คู่ต่อสู้ นี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นรายการแข่งกินเนี่ย ผมคิดว่าเป็นรายการแข่งขิงกันนะครับเนี่ย